สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
คุณผู้ชมค่ะวันนี้น้องสาวคนนี้นะคะมาทีไรสวยทุกทีวันนี้เธอมีเคล็ดลับค่ะใหม่ล่าสุดจากน้ำผึ้งป่าเด็ดมากๆเลยเพราะคุณน้องกาวค่ะกาวอ๋อมสกาวใจค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องกาว
น้องกาวค่ะ วันนี้มาค่ะ ก็คือจะมาเผยเคล็ดลับความสวย
ที่น้องบอกว่าน้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่าสิคะพี่ก้อง
อะไรคืออะไรทำยังไง
น้ำผึ้งป่านี่เป็นน้ำผึ้งที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
มันจะมีผึ้งป่าผึ้งเลี้ยง
เราดูได้ไงอ่ะ
ผึ้งป่านี่เขาจะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นั่นนี่นั่นนี่
ทั่วไป
ค่ะ
ทั่วไปแต่ว่าน้ำผึ้งผึ้งเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะแบบว่าให้น้ำตาล
อืม
ให้น้ำหวานให้ความหวานแต่ที่ไม่ใช่มาจากธรรมชาติแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะจะมาพูดถึงตัวนี้เลย
ให้ความหวาน อืม
B'secret ตัวนี้
เป็นน้ำผึ้งป่าเหรอลูก
นี่
บี
เป็น
ที่แปลว่าผึ้ง
B Secret ใช่ B ที่แปลว่าผึ้งเป็นน้ำผึ้งป่าค่ะจากธรรมชาติ 100% นะคะพี่ก้อง
โอ้
แล้วบางคนกลัวอันตรายเปล่าคะ
100% น้ำผึ้งไม่มีความอันตรายอยู่แล้วเวลาเราทานน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ดีสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออ อืม
เวลาเราดื่มกาแฟดื่มนมหรืออะไรอย่างเงี้ยผสมน้ำผึ้งไป
พอใส่น้ำผึ้ง
มันก็ดีกับสุขภาพอยู่แล้ว
คือน้ำผึ้งนี่เป็นน้ำตาลที่ดี
เป็นน้ำตาลที่
และ
ค่ะ
ดีมาก
มีวิตามินเยอะแยะมากมายด้วย
ใช่มีสารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเยอะแยะที่แบบว่าดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลผิวพรรณอยู่แล้วสมัยก่อนเนี่ยคลีโอพัตตาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช่ไหมเขาก็จะทาน้ำผึ้งบนใบหน้าเราแต่ทีนี้เนี่ยนวัตกรรมมาสมัยนี้แล้วมาทำเป็นครีม
ผิวพรรณ เคยได้ยิน
ตัวนี้เลยลดมากพี่ก้อง
เดี๋ยวดูที่เนื้อครีมไง
มันใช้แค่ยังไงอะพี่
มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อุ้ยขวดทันสมัย
โอ้
ขวดทันสมัยอะลองดู
สีมันไม่ได้ขาวนะสีมันจะออกครีมครีมคล้ายๆเหมือนสีน้ำผึ้ง
ใช่ ลองทาสิ
นี่กลิ่นดีนะอ๋อม
กลิ่นดี
เออ
กลิ่น
มาก
หอม
ดี
ก็ปิ่งเป็นน้ำผึ้งอะค่ะ
หอมจริงหอมจริง
พี่ทาคอเลยพี่ชอบ
พี่เพราะว่าคอนี้จะบ่งบอกอายุเลยนะเวลาทาครีม
คอมันศัลยกรรมไม่ได้ไงฮะ
ไม่ศัลยกรรมไม่ได้คือทำไมรู้ไหมคือว่าที่เลือกแบรนด์นี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ใช้นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายแต่มาจบด้วยที่ตัว
อืมอืม
B'secret เพราะว่าเขาดีจริงๆ
อืม เฮ้ยหอมว่ะ
แล้วก็คือพวกสิว
คือหลักๆคือช่วยเรื่องอะไร
รอยแผลเป็นจากสิวริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดแต่เพราะว่าเขาทำไมรู้ไหมน้ำผึ้งเนี่ยค่ะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ
โอ้
อ่า
แล้วก็ยังขจัดแบคทีเรียได้ด้วยไง
ลดริ้วรอยและสิว
โอ้โอ
ใช
โดยตร่ง
่
เลิศเนาะ
มันจะไปสมานผิว
พวกริ้วรอยกระฝ้าเกิดน้ำนี่ชอบมากอ๋อม
จุดด่างดำ ลดมากใช่
มันช่วยได้เลย
มันช่วยได้เลยค่ะ
ทาตอนไหนลูก
ทาตอนก่อนนอนกลับบ้านมาล้างหน้านอนทาตื่นมาล้างหน้าทาออกจากบ้าน
ก็เท่ากับเช้าแล้วก่อนนอน
ก่อน ใช่ตื่นมาล้างหน้าทาลืมบอกอีกหนึ่งขั้นตอนล้างหน้าทาปุ๊บแล้วก็ทาครีมกันแดดออกจากบ้านได้เลย
อื
แต่งหน้า
อ่า
ม
ปกติใช้ชีวิตปกติที่เราใช้ที่เราเป็นนะคะคือตัวนี้นี่อยากมาโปรโมท
อืม
คือพอเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราหลงรักอ่ะพอ
เออมันหอมอ่ะชอบ
มันหอมแล้วก็หน้าเรารู้สึกเด็กลงเอาจริงๆนะพี่ก้อง
ชอบจริง เด็ก
แล้วบอกกันนะอ๋อมเนี่ยไม่ดีจริงอ๋อมไม่พูด
คนถาม อ่ะไม่ดีจริงไม่มาพูดแน่นอน
อ๋อมไม่ค่อยมาค่ะต้องเลือก
ชอบอ่ะ
ใช่
ใช้ก่อนค่ะ
ต้องเลือกก่อนคือว่าต้องมาได้ลองใช้ก่อนนะคะแล้วก็คือหลายคนทักว่าอุ้ยทำไมรูปใน IG ทำไมหน้าเด็กจังเลยผิวแบบว่าบำรุงด้วยอะไร
ทำอะไรมาไหมคะ
ใช้อะไรมาไม่ได้ทำอะไร
ศัลยกรรมมีดหมอจิ้มเจิ้ม
ไม่เคยใส่กำมีดหมอไม่มีซิลิโคนไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นบนใบหน้า
โบท็อก
ไม่มี
เปลี่ยนเรื่องมันไม่มีเลยของแท้ของสด
ไม่มีคือ ใช่เราชอบความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วเวลาเราจะหาอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมาดูแลตัวเองเราก็ต้องหาที่มันดี
ค่ะ
ด้วยตัวนี้เลย B'secret พอใช้แล้วพี่ก้องคนชอบทักทำไมหน้าเด็กจังเลย
ว่า เออเด็กจริงวันนี้
อายุแบบว่าก็ไม่ได้เด็กแล้วนะ
อายุเท่าไหร่ขอโทษทีค่ะอ้าว
โอ้
อายุก็ประมาณเกือบ40แล้ว
ไม่ ว้าย
เอาอย่างนี้แล้วกัน
หนู
บ้าอ๋อม
ยังดูแก่กว่าอีก
จริงๆอายุเกือบ40แล้วนะคะแล้วก็ใช่ค่ะ
เออ หลายคนสงสัยว่าวิธีการเก็บน้ำผึ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นผึ้งป่าผึ้งเลี้ยงมันเก็บยังไงพี่
คือวิธีการเก็บน้ำผึ้งของตัวนี้เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วบอกเลยนะว่าเก็บน้ำผึ้งเนี่ยนะเวลาเก็บที่ดีต้องเป็นฤดูแล้งหรือฤดูร้อนบ้านเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้ความเข้มข้นของน้ำผึ้งมันจะงวดงวดงวดมันจะเหนียวแล้วมันจะเข้มข้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บในหน้าฝนฝนตกอย่างเงี้ยน้ำผึ้งมัน
อืมอืม อ๋อ เหรอ ค่ะ
มันก็เจือจางอ่ะ
ก็จะเจือจางไง
อืม
วิธีการเก็บของเขาก็คือจะต้องเก็บหน้าแล้งแล้วมันได้มายากมากเลยไงเพราะมันโอ้โหกว่าจะ
ค่ะ
น้ำผึ้งป่ามันไม่ได้หาง่ายนะ
ได้มา
เออ
คุณอยู่ในป่า
หาไม่ง่ายมันอยู่ในป่ามันต้อง
ไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยง
บุกป่าฝ่าดงไปเก็บกว่าจะได้มาแล้วมันมีประโยชน์เนี่ยคะ
ค่ะคนแพ้ง่ายใช้ได้ไหมเช่นแบบว่า
ค่ะ
ผดผื่นที่ชอบขึ้นอยู่ใช้ได้
ได้หมด ได้หมดเลยใช้ได้หมดทุกผิวสภาพผิวเนี่ยตัวออกมาเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะเพราะว่าชอบแพ้แบบเวลาชอบลองไงพี่ก้องชอบไปลองของนู้นของนี้แล้วเป็นผื่นพอเป็นผื่นปุ๊บเนี่ยเราใช้อะไรเนี่ยนะมันก็จะจิ้งเห่อ
โอ้ ค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลย
มันมีเลขที่จดแจ้งปลอดภัยได้มาตรฐาน
แพ้ง่ายใช้ได้ ปลอดภัย
อยงอย
ไหม
อย.มีทุกอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ทายราคากันเพราะว่าสรรพคุณดีขนาดนี้กว่าจะเก็บกว่าจะอะไรมาได้เนี่ยนะให้พี่ก้องกับน้องใหม่ทายราคา
แต่เขาดูขวดใหม่
ใหม่ดูกล่องก่อน
พี่
ดูกล่องอ่ะดูกล่องอ่ะดูกล่องดู
ใหม่ดูกล่อง
ว่า
ขวด
น่าจะมีอย่างต่ำนะประมาณนี้น่าจะประมาณสัก
อ่ะ
1,090 บาท
พี่ก้องบอก 1,090 น้องใหม่ว่าเท่าไหร่
1,090 บาท
หมายว่าน่าจะประมาณพันอัพอะค่ะเพราะว่าดูจากแพ็กเกจที่กล่อง
ค่ะแพ็กเกจจิ้งเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มันดูสวยแล้วก็มันดูน่าเชื่อถือ
แล้วก็ด้วยสรรพคุณเนาะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วราคากล่องเนี่ยนะราคาที่อยู่ที่หน้ากล่องเนี่ย490
หน้ากล่อง ฮะ
เดี๋ยวพี่พูดผิดป่ะตกหลักพันไปไหม ไม่ใช่ 1,490ใช่ป่ะ
490 no 490 ราคาที่
490
โอ้โห
ติดอยู่ที่กล่องราคา490แต่วันนี้มาเจอพี่ก้องแล้วน้องสาวสุดสวย
อะไรยังงงอ่ะ
โทรมาเลยนะเหลือ 360 บาท
ตา
เฮ้ยพี่ถูกมากเลยอะ
ย นี่ใช้เดือนหนึ่งวันละ10 กว่าบาท
ใช่
พระเจ้า
จริงๆ นี่คือ
ถ้าคุณใช้เดือนหนึ่งวันละ10 กว่าบาทค่ะ
เหลือ 360 นะคะ คุณผู้ชมรีบโทรมาเลยนะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ รีบโทรเลยเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะใช้อะไรที่มันมาจากธรรมชาติ แล้วนี่เป็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติจริง ๆ น้ำผึ้งป่าดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว มาบำรุงผิวหน้าบำรุงคออะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้หน้าเราเด็กนะคะ ใครที่เป็นสิวไม่ต้องกลัวเลยนะ พวกสิวอักเสบสิวหัวหนองหัวช้าง
โบกโบกโบกไปเลย
แล้วก็เนี่ยดูให้ดูรีวิวคนที่เขาใช้จริงๆอ่ะ
อันนี้คือมีปัญหาในเรื่องของสิวและริ้วรอยดำใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยค่ะ โทรไปเลยนะคะที่เบอร์ 0996170217 นะคะ หรือ 0996170218 หรือ
หรืออีกไหมหรือไหมไม่มี
คุณ ไม่มี
0996170219
นะ
หรือละใหม่เฉลี่ยนะเหลือ360
ไม่มีเหลือละ
บาทเนี่ย
360 บาท
ต่อวันเนี่ย10 กว่าบาท
ใช่
ยังซื้อกาแฟตามห้างกินไม่ได้เลย
เนี่ ยดูน้องคนเมื่อกี้นะล่าสุดเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นรอยสิวแล้วเนื้อมันบุ๋มลงไปอะพี่ก้องเวลาเป็นสิวอักเสบเยอะๆเนี่ยนะเนื้อมันจะบุ๋มมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะพอทาตัวนี้เนี่ยนะสมานเรียบเนียน
โอ้เมื่อกี้พี่ก้องบอกว่าตกแค่วันละ10
ไม่ต้องเป็นเลเซอร์เลย
กว่าบาทถ้าคิดเป็นวันมี365วันวันละไม่ถึง1 บาท
ก็ใช่สิก็เหลือ360อ่ะ
โอ้ ตายงงมาก
มันไม่มีถูกกว่านี้ปกติแล้วครีมแบบนี้เนี่ยที่ใช้น้ำผึ้งป่าที่เป็นแบรนด์ที่เขาจะแบรนด์เนี่ยนะเป็นพันหลักพันอยู่แล้วค่ะ
สรุปอีกที
สรุปอีกที
เนี่ยอันเนี้ย B
นะ B Secret ค่ะ
Secret เนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง
B Secret ช่วยทุกอย่างสิวร่องรอยสิวจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆ
เก๋ยังไง
รอยเหี่ยวย่นตีนกาทุกสิ่งทุกอย่างเรียบเนียนเต่งตึงหน้าเด็กอยู่ที่ราคา 360 บาทเท่านั้น โทรไปที่ 0996170217 หรือ 0996170218 หรือ 0996170219 ค่ะ
หรือ ค่ะบอกก่อนนะคะราคาเต็มซื้อข้างนอกนะคะ490 บาท
490 ตามกล่องเนี่ย
วันนี้นะคะเหลือเพียง360 บาท
ใช่
โทรไปตอนนี้เลยนะคะเก๋มากๆเลยคุณผู้ชมค่ะหรือจะดูใน
ใช่ค่ะ เก๋มากๆฮะ
Facebook ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขามีรีวิว
Facebook ก็มีขึ้นข้างหน้าให้นะคะเขียนว่า
ใช่ค่ะ
B Secret Thailand
B แล้วก็คำมาแล้วก็ Secret Thailand
Secret Thailand ใช่
ไปดูได้เลยนะคะน้องใหม่มีอะไรจะพูดคะ
ดูได้เลย
พี่อ๋อมก่อนหน้านี้พี่อ๋อมมีปัญหาเรื่องอะไรนะเผื่อคุณผู้ชมจำไม่ได้เพราะมันมีสรรพคุณดีมากจนแบบลืมทุกอย่างแล้วอะ
จ๋า คือก่อนหน้านี้แพ้ปุ๊บเป็นผื่นแพ้ใช่ไหมคะพอผื่นแพ้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปรักษาไม่หายเพราะว่ายาที่เขาใช้เนี่ยเป็นสเตียรอยด์
โอ้ไม่ดีนะ
พอเป็นสเตียรอยด์เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสิวอักเสบพอสิวอักเสบปุ๊บทำยังไงก็ไม่หายไปฉีดสิวไปทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพอมาเจอตัวนี้น้ำผึ้ง คือแต่ก่อนนะเคยทาน้ำผึ้งไงที่หน้าไงเราก็คิดว่ามันดีแต่ว่าลืมบางทีลืมแล้วนอนหลับไปหมดขึ้นอ่ะ
หมดขึ้นหมดขึ้น
มันเหนอะ
มันเหนอะหน่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันซึมซาบเร็วคือไปได้เจอมาจริงๆก็เลยอยากจะมาบอกคุณผู้ชมอยากจะหน้าเด็กหน้าใสนะก็
นี่ไง
ใช้ยังไงนะคะย้ำอีกทีนึง
ใช้ ก็คือก่อนนอนนะล้างหน้าปุ๊บแล้วก็ทาไม่ยุ่งยากขั้นตอนเดียวเอง
ตอนเช้าตื่นมา
ตอนเช้าตื่นมาล้างหน้าปุ๊บแล้วก็ทาครีมกันแดดแล้วก็ออกจากบ้าน
ได้เลย
ได้เลยเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันเยอะแยะยุ่งยากไม่ต้องมาเซรั่มมานู่นมานี่มานั่นนั่น
ผู้ใหญ่ใช้ได้ไหมคะ
ได้
เด็กใช้ได้ไหม
เด็กก็ใช้ได้ค่ะได้หมดทุกวัยผู้ชายใช้ได้ด้วยนะคะจะหน้าใสเลย
เออ
จากน้ำผึ้งป่า 100% นะคะ
100% น้ำผึ้งป่า 100%
อ่ะปกติข้างนอกขายเท่าไหร่คะ
490 บาทค่ะ
วันนี้เหลือเพียง
360 บาทเท่านั้นค่ะตามเบอร์ที่
โทรที่เบอร์อะไรคะ
โทรที่เบอร์นะคะ 0996170217 หรือ
หรือ
0996170218 หรือ 0996170219 ค่ะ
บอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดของไม่ดีจริงน้องอ๋อมเนี่ยคนรู้จักทั่วประเทศโด่งดังมากๆไม่มานั่งการันตีค่ะเพราะว่ากลัวถูกคนด่าเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวคนด่าแน่นอน
ค่ะ ไม่มาบอกไม่มาบอก ใช่
เออ
มันต้องของดีจริงน้องอ๋อมถึงกล้าการันตี
ใช่ ต้องกล้าการันตี
สิ่งที่พี่
รีบโทรไปเลยตอนนี้นะคะสำหรับ B'secret ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จาก 490 บาทเหลือเพียง360 บาทโทรตอนนี้นะคะ3เบอร์ที่ขึ้นข้างหน้าค่ะเพราะว่ามันเยอะมากพูดไม่
ใช่แล้ว
ย้ำน้องใหม่ย้ำอีกทีหนึ่งสิ่งที่พี่อ๋อมเป็น
ไหว
ค่ะ
นี่คือมันจะค่อยๆจางหายไป
ใช่
ค่ะ
จางหายไป
ในระยะเวลา ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันหายไปในวันพรุ่งนี้
พุบพับอันนี้น่ากลัวไม่ใช่
อันนั้นสเตียรอยด์อันนั้นสเตียรอยด์แต่อันนี้เป็นธรรมชาติธรรมชาติดีกว่า
ค่อยๆจางหายไป
โทรตอนนี้ที่หมายเลข
0996170217 หรือ
ห
0996170218 หรือ 0996170219ค่ะ
รือ ขอบคุณอ๋อมสกาวใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่ก้องขอบพระคุณค่ะน้องใหม่รีบใช้นะคะ B'secret ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของสดใหม่ไทยแลนด์หมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางในการที่อยากจะติดต่อเลยนะคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือ
หรือสวัสดีค่ะ
ไม่มีเหลือแล้วพี่ก้อง
สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด